บางครั้งความสุขก็ไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ห้างใหญ่ แต่ซ่อนอยู่ในไก่ย่างร้อนๆริมทาง กับอีกหนึ่งจักรวาลส้มตำไก่ย่างที่คุณต้องแวะมาบ้าง คงดีต่อใจ พามารู้จักกับเฮียอ้วนไก่ย่างวิเชียรบุรี นักสู้หน้าเตาที่จะทำให้เราคลายความหิว กับนานาของย่างและไก่หนังบางกรอบที่อร่อยจนอยากมอบชีวิตให้ แค่เดินเข้าใกล้ก็ได้กลิ่นหอมฟุ้งชวนใจละลาย กลิ่นหอมของถ่านไม้กับไก่ย่างหนังกรอบ เนื้อนุ่มละมุนลิ้น ปลาดุกย่างกลิ่นหอม กินแล้วฟิน ดักแด้ทอดกรอบเคี้ยวมันจนหยุดไม่ได้ แคบหมูกรอบกรุบ เสริมรสถิ่นอีสานอย่างแท้จริง และยังมีส้มตำแซ่บซี้ดน้ำปลาร้าเข้มข้น ไส้ย่างตับกึ๋นหอมเกินทนกับน้ำพริกปลาร้าที่ทำเอาใครๆก็ต้องหลงจนวางไม่ลง ริมถนนจอหอ
ขาออก
เมืองที่นี่คือจุดแวะพัก เติมพลัง เติมแรงใจ ร้านเล็กๆ แต่ความตั้งใจไม่เล็กเฮียอ้วนย่างทุกชิ้นด้วยความจริงใจ ไม่เคยหยุดไฟในหัวใจมากว่า 20 ปี ริมทางเล็กๆ มีคุณค่ามากมายกำลังใจที่อร่อยได้ไม่แพ้ร้านใหญ่ในห้างหรูเหนื่อยเมื่อไหร่แวะมาให้เฮียอ้วนดูแล ไก่ย่างหนึ่งไม้ก็อิ่มทั้งแรงกายและแรงใจ ถ้าชีวิตคือการเดินทางก็อย่าลืมหยุดพักที่ร้านเล็กๆ ข้างทาง เพราะความสุขไม่จำเป็นต้องหรู บางทีก็ซ่อนอยู่ในไก่ย่างร้อนๆ และรอยยิ้มที่จริงใจของเฮียอ้วนใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะสักหน่อยกำลังใจอร่อยๆ รอคุณอยู่ที่นี่เสมอ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ